เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊กก่อนคุยกับ FC ก่อนไหม คุยกับ FC ก่อนใจเย็น สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มากับช่างต๋องนะครับ โอ้ เขาห้องเนาะ เขาห้องเราคุยกับเออเลยแล้ว เอากลับมาสู่เนื้อหานะครับวันนี้มาพบกับช่างต๋องนะครับวันนี้ช่างต๋องจะมา เบลอ วันนี้พบกับสาย burn นะครับจากเมืองศรีเกษ วันนี้มา burn ดอกนะครับเตรียม test นะครับวันนี้ burn ไว้ก่อนนะครับ burn แล้วก็จะลงตู้ไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมา test กันนะครับ โอเคจัดไปช่างต๋องจัดไป ตัวนี้ใช้หม้อแปลง น่าจะ5แอมป์นะครับ burn ที่ไฟ เท่าไหร่ไม่รู้6รู้สึกจะ66โวลต์นะ แดงกับแดงนี่ คู่นี้66โวลต์นะครับ AC โอ้บ่ได้เอามิเตอร์เนาะบ่ได้เอาแคมมิเตอร์เดี๋ยวเอาแคมมิเตอร์มาจับเบิ่งว่ามันจักแอมป์ หม้อแปลงมันจ่ายได้จักแอมป์เดียว เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวมาครับโอเคเดี๋ยวจะมาคีบให้ดูว่า หม้อจ่ายกี่แอมป์นะครับโอเคมา เอ้ย 1.4 แอมป์เอง AC 1.4 แอมป์นะครับเดี๋ยวมาดูแรงดันกัน แรงดันว่า ใช้ burn นี่ไฟเท่าไหร่ AC โวลต์โอเค โอเค เอา ไป AC โวลต์67นะครับ67โวลต์ตอนนี้ burn ลิกเตอร์อยู่ โอ้กล้องไม่โฟกัส ไม่เห็น วันนี้อยู่กับช่างต๋องนะครับ วันนี้ น่าจะไม่เมานะหรือเปล่า <laughs> คิดว่านะครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนลงตู้อีกทีนะครับ